Welcome back to the channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปชมหนึ่งในรถยอดนิยมของครอบครัวไทย ที่กำลังจะเปิดตัวรุ่นปรับโฉมใหม่สุดล้ำอย่าง Honda Control V สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้บอกเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะขับขี่ใครที่เป็นแฟน Control V เตรียมใจไว้เลย เพราะรุ่นใหม่ มาโหด และพรีเมียมกว่าที่คิดมาก เริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอกกันก่อน Honda Control V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ ที่ดูโตขึ้นล้ำขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Control V แบบชัดเจน ช่วงหน้ารถถูกออกแบบ ให้มีความสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ ทรงใหญ่ลายตาข่ายสไตล์ยุโรปไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบพร้อม Daytime Running และดีไซน์โฉบเฉี่ยวบอดี้ด้านข้างเน้นเส้นสายที่คมชัดมากขึ้น ทำให้รถดูทรงพลังและมีความพรีเมียมเพิ่มขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด สิบเก้า นิ้ว ช่วยเสริมความดุดัน และดูเป็น เอส ยู วี ระดับสูงอย่างแท้จริง ด้านท้ายรถก็มีการปรับใหม่ เช่นกันไฟท้ายเลดรูปตัว L ถูกออกแบบ ให้ดูโมเดิร์นกว่าเดิมฝากระโปรงท้ายทรงสปอร์ตขึ้น และกันชนหลังดีไซน์ใหม่ ทั้งหมดทำให้ Control V สองพันยี่สิบหก มีความลงตัวมากกว่าเดิม ทั้งความหรูและความเป็นสปอร์ตในคันเดียว พอเปิดเข้ามาภายในบอกเลยว่ารู้สึกเหมือนรถยุโรปมากขึ้นห้องโดยสาร ใช้วัสดุคุณภาพสูงกว่าเดิมแผงคอนโซล หน้าถูกออกแบบใหม่ แบบเรียบหรูหน้าจอกลางขนาดใหญ่ สิบสอง สาม นิ้วรองรับการเชื่อมต่อไร้สายเต็มระบบมีระบบนำทางและอินเทอร์เฟซที่ลื่นไหลกว่าเดิม ส่วนหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัล ก็ให้ข้อมูลครบถ้วน และอ่านง่ายเบาะนั่งใช้หนังแท้เกรดพรีเมียม นั่งสบายรองรับสรีระเดี่ยวแถวสองให้พื้นที่ขากว้างขึ้น และสามารถพับ ปรับเอนได้ตามการใช้งาน สำหรับรุ่น เจ็ด ที่นั่งแถว สาม ถูกปรับปรุงให้กว้างขึ้นกว่ารุ่นเดิมเหมาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ ที่ต้องการนั่งระยะสั้นด้านหลังสุดมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่มากขึ้นทำให้ตอบโจทย์ครอบครัวไทยได้ดีขึ้นกว่าเดิม ระบบเครื่องเสียงพัฒนาขึ้นให้เสียงคมชัดมากขึ้น และรองรับลำโพงพรีเมียมในรุ่นท็อปพร้อมระบบปรับอากาศแบบ สาม โซนที่กระจายความเย็นทั่วถึงทั้งคัน ในส่วนของขุมพลัง Honda Control V สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ไฮบริด e:HEV ที่ปรับจูนใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยเจ็ด แรงม้า และแรงบิดที่ตอบสนองได้ดีขึ้น โดยเฉพาะช่วงเร่งแซงบนทางหลวงนอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเวอร์ชันใหม่ ที่ให้กำลังราวๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แรงม้า พร้อมเกียร์ ซี วี ที ที่ปรับให้ตอบสนองไวขึ้นรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ก็ได้รับการอัปเกรดให้ฉลาดกว่าเดิมจับถนนดีขึ้น ทั้งบนพื้นแห้งและพื้นลื่น ช่วงล่างของรุ่นนี้มีการปรับปรุงให้ขับนุ่มขึ้น แต่ยังเกาะถนนดีทำให้รู้สึกมั่นใจเวลาขับเร็วหรือเข้าโค้งระบบความปลอดภัย Honda Sensing เวอร์ชันใหม่ ก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะระบบตรวจจับมุมอับและกล้องรอบคันความละเอียดสูง สำหรับราคาคาดการณ์ในไทยน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านบาทแล้ว แต่รุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ที่ให้มาทั้งดีไซน์ใหม่เครื่องยนต์แรงขึ้น และฟีเจอร์ที่จัดเต็มแบบรถยุโรป โดยรวมแล้ว Honda Control V สองพันยี่สิบหก เป็น SUV ที่พัฒนาไปอีกระดับไม่ว่าจะเป็นความสปอร์ตความหรูและเทคโนโลยีที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ทรงรถดูพรีเมียมกว่าเดิมขับสนุกขึ้น และตอบโจทย์ครอบครัวไทยได้ดีกว่าเดิมมาก หากใครกำลังมองหา SUV ไซส์กลางที่ใช้งานได้ทุกสถานการณ์รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจสุดๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อรับชมรถใหม่รุ่นต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ